สวัสดีพี่น้องเกษตรกรและเพื่อนๆ FC ของป้าแหม่มทุกคนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องชีวิตเกษตรกรเฮาก็ต้องเรียนรู้ไปกับสิ่งที่อยู่รอบกายเฮาค่ะพี่น้อง และนี่คือเป็นสวรรค์ของเกษตรกรเลยค่ะพี่น้อง เนื่องจากตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วสิเข้าฤดูร้อนจ้าแล้วเฮาก็สิมีดอกไม้ป่าค่ะพี่น้อง หลากหลายบานสะพรั่งเต็มไปหมดค่ะพี่น้อง แล้วมื้อนี้ป้าแหม่มสิมาเก็บดอก เขาเอิ้นว่าดอกโฮลาเนาะภาษาเยอรมันหรือว่าคน Austria เอิ้นดอกโฮลาซึ่งเขาสิบานปีละเทื่อค่ะพี่น้อง แล้วสิบานตอนช่วงที่สิเข้าฤดูร้อนค่ะ เนี่ยค่ะ บานสะพรั่งเต็มป่าไปหมดพี่น้อง แล้วเฮาเอาไปเฮ็ดหยังค่ะพี่น้อง เขาก็สิเก็บดอกของเขาค่ะ ไปเฮ็ดน้ำหวาน ซึ่งเฮาสามารถดื่มได้ทั้งปีค่ะพี่น้องเป็นน้ำหวานที่รสชาติหอม กลิ่นของเขาสิหอมตลบอบอวนค่ะพี่น้องคล้ายๆดอกมะลิบ้านเฮาเนี่ย แต่สิแรงกว่าดอกมะลิบ้านเฮาค่ะ แล้วเขาสิบานแค่ปีละครั้งค่ะพี่น้อง เนี่ยเกษตรกรก็นิยมสิเอาไปเฮ็ดน้ำหวานเพื่อดื่มหรือว่าเอาไปเฮ็ด เขาเรียกว่าชาเนาะค่ะพี่น้องเอาไปตากแห้งเอาดอกของเขาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้าแหม่มให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะพี่น้อง จะเอาดอกของเขาไปตากแห้งหรือว่าเอาไปทำน้ำหวาน เนี่ยค่ะ ดอกขาวนวลค่ะ เนี่ยก็เป็นภูมิปัญญาของคน Austria หรือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านเนาะค่ะ ซึ่งสามารถ เฮ็ดได้ ให้เฮามีน้ำหวานดื่มทั้งปีค่ะ เพราะว่าคน Austria สิบ่นิยมดื่มน้ำ เขาเรียกว่าน้ำจากคือจัง ผสมแอลกอฮอล์เยอะค่ะ ถ้าผสมกะคือเป็นแอลกอฮอล์ไปเลย แต่ว่าสำหรับสุภาพสตรีหรือว่าผู้หญิงที่เวลาเขาไปเยี่ยมบ้านเพื่อน หรือว่าสำหรับแขก จังซี่ค่ะ เขาก็สิมีน้ำโฮลานี่แหละค่ะ เป็นน้ำหวาน ซึ่งเขาทำเองเขาก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเป็นของจากธรรมชาติบ่ได้มีสารเจือปนหรือบ่ได้มีเคมีปรุงแต่ง เนี่ยก็เป็นวิธีง่ายๆพี่น้อง ดอกหอมคักพี่น้องเนี่ยค่ะ ป้าแหม่มก็เลยได้ทำวิดีโอมาฝากพี่น้องเนาะว่าวิถีเกษตรกรหรือว่าคนอยู่นี่คนพื้นเมืองค่ะ เขาอาศัยธรรมชาตินี่แหละค่ะพี่น้องในการปรุงอาหารในการเก็บรักษาไว้การบำรุงร่างกาย ดอกโฮลานี่สิซอยให้ระบบ หัวใจเนาะค่ะการ หมุนเวียนของเลือดดีแล้วก็เฮ็ดให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยจ้ะ หอมค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ โอ้ เยอะแยะ สวยค่ะพี่น้อง เยอะแยะเลยค่ะ โอ้ย นี่คือเป็นดอกโฮลาที่เฮาเอามาหมักใส่มะนาวเนาะค่ะ มะนาวห้าลูกจ้า ที่หมักในนี้ พอหมักมะนาวแล้วดอกโฮลาเฮาสิใส่ประมาณครึ่งถัง น้ำเปล่า น้ำเปล่าให้มันเต็มถังแบบนี้ละจ้ะ แล้วก็ใส่มะนาวห้าลูกค่ะ ก็หมักเอาไว้ การหมักเอาไว้นี่สิหมักเอาไว้ประมาณ 48 ชั่วโมงจ้ะ เพื่อให้มะนาวนี่ดูดกลิ่นของดอกโฮลาออกมาจ้ะพี่น้อง หอมหอมจ้ะ น้ำเปล่าก็คือเป็นน้ำดื่มเฮานี่แหละจ้ะ แล้วก็เติมไปด้วยส้มเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นส้ม เติมลงไปเพื่อเพิ่มความหอมของเปลือกส้มจ้า ผสมกัน หมัก 48 ชั่วโมงค่ะพี่น้อง แล้วก็ปิดฝาทิ้งเอาไว้จ้ะ ปิดไว้เนาะค่ะ จ้ะ Flasche, die ist so schön. Oh, Wahnsinn, so schön. Wirklich. <laughs> Sie hat